กรี๊ด เวียร์ ศุกลวัฒน์ โพสต์ภาพสวมแหวนวิกกี้พร้อมความในใจ เฮสนั่นทั้งประเทศเมื่อพระเอกหนุ่มซุปตาร์ชื่อดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้ประกาศผ่านสื่อว่ากำลังจะมีพิธีแต่งงานกับสาวนอกวงการวิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้วงในก็มีการเปิดใจกันว่าเรื่องนี้วงในรู้กันมาสักพักแล้ว แต่ปิดเงียบไม่บอกใคร มีจองโรงแรม ตัดชุดอะไรกันมาสักพักแล้ว ล่าสุดหนุ่มเวียร์เคลื่อนไหวครั้งแรกผ่านอินสตาแกรมเป็นภาพที่กำลังสวมแหวนเพชรเม็ดงาม พร้อมความในใจระบุว่าเคยทำแต่ในหนังในละคร ในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงๆแล้วครับ ขอบคุณทุกคำอวยพร ทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ท่ามกลางวงการบันเทิงและแฟนคลับร่วมมาแสดงความยินดีจำนวนมาก